สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ วันนี้มารีวิวกับงานเสื้อทีมนะคะ เสื้อทีม เสื้อบริษัท เสื้อพนักงาน เสื้อกลุ่มนะคะ ที่ต้องการทำหลาย ๆ ตัวนะคะ แล้วก็ต้องการงานด่วนนะคะ ก็สามารถสั่งได้นะคะ เหมือนกับทีมนี้นะคะ ที่มาจากทีมงานของคนหลังปั๊มนั่นเองนะคะ ก่อนผลิตงานนะคะ เราก็จะให้ลูกค้านะคะ ดูฟอนต์แบบอักษรก่อนนะคะ ว่าชอบแบบไหนก็สามารถเลือกได้นะคะอันนี้เราให้ลูกค้าเลือกดีไซน์ของฟอนต์ได้นะคะ งานค่ะ วันนี้เรียกว่าเป็นงานโปโลนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าเสื้อด้วย ที่สำคัญก็จะมีขีบที่ตัวเสื้อนะคะ ที่เป็นเส้นสีเหลืองนะคะ หลายตำแหน่งเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูงานใกล้ๆกันนะคะ ว่างานจริงนะคะ สวยขนาดไหนนะคะ สำหรับงานวันนี้นะคะ ก็จะเป็นงานโปโลหรืองานคอปกนั่นเองค่ะ เริ่มจากคอเสื้อเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ พรึบ <laughs> พรึบเข้ามาเลยนะคะ พอพรึบเข้ามาเลยปุ๊บ อ้าว กล้องมืดเลย เดี๋ยวรอกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ ว่ากล้องปรับแสงได้หรือเปล่า พอดีเราใช้วิธีการซูมเอานะคะ พอซูมเข้ามาแล้วนะคะ สิ่งที่เห็นเลยก็คือสีเสื้องานจริงนะคะ จะเป็นสีน้ำเงินเข้มน้ำเงินสดเลยนะคะ น้ำเงินสวยมากนะคะ โทนสีประมาณนี้เลยค่ะ ประมาณที่เห็นในกล้องตอนนี้นะคะ แล้วก็คอเขานะคะ คอเสื้อเขาก็จะเป็นแบบยางยืดนะคะ เป็นแบบยางยืดใส่สบายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือความพิเศษก็คือตรงคอนะคะ ก็จะมีการเล่นลายเส้นที่เป็นสีเหลืองนะคะ ตรงนี้ก็จะทำให้งานเสื้อดูโดดเด่นมากขึ้นนั่นเองค่ะ ลายเส้นก็จะเป็นรอบคอเสื้อเลยนะคะ เป็นลายเส้นสีเหลือง แล้วก็ถ้าสังเกตดีๆนะคะ ตรงบ่าก็จะมีลายเส้นเช่นกันนะคะ แล้วก็จะยาวมาถึงตรงสาบเสื้อที่เป็นตรงกระดุมค่ะ ก็จะเป็นสีเหลืองเช่นกันนะคะ กระดุมเสื้อนะคะจะเป็นโทนสีน้ำเงินค่ะ เป็นโทนสีน้ำเงินเพื่อให้เข้ากับสีน้ำเงินที่เป็นสีพื้นของเสื้อนะคะ และที่สำคัญนะคะขาดไม่ได้เลยก็คือท่าแดตรงนี้ค่ะนี่ งานของกระเป๋าเสื้อนะคะ ลูกค้าสั่งมาเลยโจทย์ขอมีกระเป๋าเสื้อด้วยนั่นเองนะคะ ทางร้านเราก็รับออเดอร์ให้ค่ะ แล้วก็จบงานให้นะคะ แล้วก็จะเพิ่มเติมมาตรงแขนเสื้อนะคะ แขนเสื้อก็จะมี ลายเส้นที่เป็นสีเหลืองด้วยค่ะ อันนี้คืองานแบบด้านหน้าและด้านหลังของตัวเสื้อนะคะ งานนะคะก็จะเป็นงานสกรีนแบบดิจิตอลนะคะ อย่างคำว่าคนหลังปั๊มที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ งานจริงนะคะก็จะเป็นงานพิมพ์ลายนะคะไม่ใช่พิมพ์ลายไม่ใช่พิมพ์ลายค่ะ เป็นงานสกรีนแต่เป็นงานสกรีนแบบดิจิตอลนะคะ ก็คือจะเป็นงานรีดร้อนลงไปนั่นเองค่ะ แล้วก็เราก็จะไม่ได้จำกัดสีสันไม่ได้จำกัดลวดลายนะคะ ลูกค้าชอบฟอนต์สีอะไรนะคะ หรือว่าต้องการเลือกแบบไหนนะคะ ก็สามารถสั่งได้ แล้วก็ที่สำคัญคือก็งานจริงก็จะสวยคมชัดแบบนี้เลยค่ะ งานสีเหลืองนะคะ ก็จะเข้ากับงานลายเส้นที่เป็นสีเหลืองของตัวเสื้อด้วยค่ะ ส่วนเนื้อผ้านะคะ ให้ดูดีๆนะคะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ทั้งงานด้านหน้าและด้านหลัง เขาจะเหมือนเป็นรูระบายอากาศนะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะใส่สบายค่ะ เนื้อผ้าใส่สบายอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ อยู่ที่ลูกค้าชอบค่ะว่าชอบเป็นแบบเนื้อเรียบหรือเนื้อผ้าแบบระบายอากาศแบบนี้นะคะ ชอบแบบไหนก็สามารถสั่งได้นะคะ มาคุยกันได้นะคะ อันนี้ก็คืองานเสื้อแบบ ด้านหลังนั่นเองค่ะ ส่วนงานด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นตามที่แจ้งเมื่อสักครู่นี้เลย ก็คือจะเป็นสีน้ำเงินล้วนทั้งตัวเลยค่ะ งานด้านหน้างานตัวเนื้อผ้านะคะ ก็จะเหมือนด้านหลังเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นแบบ มีรูระบายอากาศนั่นเองนะคะ ใครที่ชอบแบบนี้ก็สามารถสั่งได้นะคะ หรือแคปหน้าจอแคปรูปแคปคลิปของคลิปนี้นะคะ มาได้เลยว่าต้องการเนื้อผ้าแบบนี้นะคะ เนื้อผ้าจริงก็จะใส่สบายนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเข้ามาให้ดูแบบใกล้ๆ ไม่แน่ใจว่ากล้องจะโฟกัสแค่ไหนอันนี้ค่ะ อันนี้คืองานเนื้อผ้านะคะ แล้วก็งานทำตะเข็บของเราสำหรับ <laughs> เดี๋ยวกล้องโฟกัสไปที่อื่นเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเนื้อผ้าเขาจะนิ่มๆใส่สบายนะคะ ใส่สบาย แล้วก็งานตะเข็บที่บอกว่าเป็นสีเหลืองนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้คืองานของโปโลนะคะ ไม่เหมือนกับงานที่เป็นงานพิมพ์ลาย อันนี้คืองานเสื้อโปโลเสื้อพนักงานนั่นเองนะคะ ใครที่ชอบแบบนี้ก็สามารถสั่งได้นะคะ อันนี้คืองานของคอเสื้อนะคะ คอเสื้อจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ เขาก็จะตั้งได้ขึ้นได้นะคะ อยู่ที่ลูกค้าเลยว่าถ้าต้องการใส่เท่ๆก็เหมือนใส่แบบนี้เลยเนี่ยค่ะ แต่ถ้าต้องการใส่พับลงมา พับลงมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่อยู่ที่ความชอบนะคะ ส่วนงานสาบที่แจ้งนะคะ ก็จะเป็นสาบสีเหลืองแบบนี้เลยค่ะ ก็ขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ทุกท่านนะคะที่ให้โอกาสทางร้านนะคะ ได้ ผลิตชิ้นงานนะคะ งานเสื้อสวยๆ แล้วก็ได้มา อัดคลิปรีวิวถ่ายงานกันแบบนี้นะคะ ก็ขอบคุณลูกค้าแล้วก็ขอบคุณทีมงานนะคะ คนหลังปั๊มด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวรีบจะส่งให้เลยขอบคุณคุณบูมมากๆนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ